สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน เราอยู่กับรายการทุกทิศทั่วถิ่นกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เราอยู่ที่ตอนที่เกี่ยวกับ SHA อยู่นะครับ เราจะมารับฟังข้อมูลเกี่ยวกับ step ต่อไปของโครงการ SHA จะเกิดอะไรขึ้นต่อ จะเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไร จะเข้ามาช่วยเหลือผู้ประกอบการอย่างไร จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยครับ สรุปเนื้อหาของรายการที่มาพูดกันในโครงการ SHA ตั้งแต่ประเด็นในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจนมาเห็นถึงความหวังที่สามารถเกิดขึ้นได้ด้วยความร่วมมือของทุกๆท่าน และก็ประชาชนทุกคน ก็หลังจากได้ฟังทั้ง 3 ท่าน เราจะได้เห็นถึงแผนในอนาคต และเราได้ยินในเรื่องของการคำว่าเปิดเมืองในเรื่องของการรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ประเด็นที่เราอาจจะเห็นก็คือตัววัคซีน และโครงการของตัว SHA ในอนาคตที่สามารถจะมีการยกระดับใช่ไหมฮะยกระดับตัว SHA ในอีกขั้นหนึ่งนี้จะเรียกว่า SHA Plus ซึ่งตรงนี้เราก็อยากจะให้ท่านลองได้ลองนำเสนอในมุมมองนี้หน่อยฮะ
ค่ะก็คือคำว่ามาตรฐาน SHA นะคะ
ครับ
ก็ อาจจะ ยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของวัคซีนเท่าไหร่นะคะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือทเนี่ย เราจะมีการยกระดับชาไปถึงเราใช้คำว่าชาพลัส
ครับ
นั่นหมายความว่าจะมีวัคซีนเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
ในส่วนของชาพลัสหมายถึงว่าในสถานที่ประกอบการ นั้นๆเนี่ยนะคะ นอกจากที่จะได้รับเครื่องหมายมาตรฐานชาแล้ว อีกหนึ่งองค์ประกอบก็คือบุคลากรที่เกี่ยวข้องค่ะจะต้องมีการฉีดวัคซีนอย่างน้อย 70%
อืม
นะคะบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสถานที่นั้นๆ ซึ่งตรงนี้เองในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เอง นะคะเราก็มีส่วนในการที่จะ มีความพยายามที่จะ จัดหาในส่วนของวัคซีนนะคะมาให้กับพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ โดยท่านนายกเองก็ได้ ทำเรื่องจองไปนะคะที่สภากาชาดไทยเราคาดว่าก็คงจะได้ไปปลายปีนี้เหมือนกัน
ครับ
ซึ่งตรงนี้ในส่วนของทางอบจ.โดยท่านนายกวิชัยเองเนี่ยท่านก็ได้ พูดไว้หลายๆเวทีนะคะว่าท่านยินดีและเต็มใจในการที่จะจัดหาวัคซีนมาถึงแม้ว่าในปีนี้เนี่ยงบของอบจ.นะคะซึ่งเรา ใช้งบในการที่เราขออนุมัติสภาไปเพื่อจะซื้อวัคซีนที่เหลืออยู่ท่านก็มีความพยายามที่จะไปจองวัคซีนต่ออีกนะคะ แล้วท่านก็ได้พูดหากว่า ถ้าเราได้มาเต็มจำนวน 200,000 โดสไม่พอท่านก็ยินดีในการที่จะ
อืม
ไปกู้เงินมานะคะเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ได้รับวัคซีน ทางเลือก
ครับ
ให้มากที่สุดท่านอยากเห็นเมืองเชียงใหม่เนี่ยประชาชนของเราปลอดภัย
อือฮึ ครับ
นะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ เศรษฐกิจต้องกลับมาค่ะ
ครับ
นี่คือสิ่งที่ทางอบจ.ได้ดำเนินการไปแล้วนะคะ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมทั้งหลายคงได้รับทราบถึงข้อมูลในเรื่องของ SHA ได้รับทราบข้อมูลในเรื่องของโครงการต่างๆที่ได้เกิดขึ้นเนาะก็ขอเชิญชวนทุกท่านให้เข้ามาเข้าร่วมของโครงการ SHA โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายมันเป็นโครงการที่จะทำให้เราไปสู่อนาคตไปสู่เป้าหมายที่เราหวังไว้เป็นโครงการที่ทำให้เราเห็นถึงอนาคตเป็นโครงการที่เราจะไปตามความหวังของพวกเราก็ขอเชิญชวนทุกท่านแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามาให้ความรู้กับพวกเราทุกคนในวันนี้นะครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะดีค่ะ
ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวโครงการ SHA นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อย แต่เราจะเห็นได้ว่าโครงการนี้เข้ามามีส่วนร่วมกับทุกๆภาคส่วนเราอยากจะให้ทุกๆภาคส่วนเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมกับโครงการเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาลงทะเบียนเข้ารับมาตรฐาน SHA ไปพร้อมกันเพราะว่าในอนาคตเนี่ยมาตรฐานตัวนี้จะเป็น คีย์สำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดเชียงใหม่จะให้ความพร้อมกับพวกเราจะเข้ามาสนับสนุนพวกเราในทุกๆด้าน ผมหวังว่าโครงการนี้จะเข้ามามีส่วนร่วมกับทุกคนและทุกคนสามารถเข้าถึงได้อย่างที่คุณผอ.ทท.ได้บอกว่าโครงการนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายทุกคนสามารถลงทะเบียนได้เลย และในตอนหน้าเนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปดูตัวอย่างของสถานประกอบการที่ได้รับมาตรฐาน SHA แล้วส่วนในตอนนี้ผมขอลาไปก่อนผมขอขอบคุณครับ